รถคันนี้ชั่นแรงยิ่งนัก ฮัลโหลสวัสดีครับผู้ชมทั้งหลายยี่กูเอ็มเนเมอร์คุณซีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ ที่ชื่อว่าแบบ multiplayer RC car game นะครับก็คือแมตช์นี้จะเป็นการจะรอนเร็วจะเล่นรถบังคับนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ก็ easy มากเราจะเล่นกันเลยนะครับ ไปเลย ซึ่งมันเป็นรถบังคับนะฮะ ซึ่งมันค่อนข้างเท่มากมีหลายคันให้เลือกเลยครับ มีฟิสิกส์ซุปเปอร์ไปความเป็นแบบฟิสิกส์ซุปเปอร์ครับสุดๆครับ เห็นไหมครับบ้าคำมาก เห็นไหมครับนี่อ่ะโอ้โห ซึ่งมันเลยมีอะไรให้เล่นมีลกให้เราเล่นเยอะมากนะครับ
โรงพยาบาลนะ
แล้วเจอประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เลยมีความสุดเจ๋งและแปลกแนวมากนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีด่านมันมีด่านแค่นี้หรอครับไม่มีฮะ มันยัง มีเยอะกว่านี้อีกนะครับ
เตรียมตัวสำหรับงานพรุ่งนี้ด้วยนะ
มีโลกมีหลายแบบนะครับนี่ให้กด ให้เราถือรีโมทนะครับ นี่ มีเลือกให้เลื่อนเยอะมากนะฮะ
ของฉันตั้งเยอะตั้งแยะ จะขนมาแต่งตัวที่นี่ได้ยังไงเล่า
มีรถให้เลือกเยอะสามเลือดนะครับผม ซึ่งมันมีแบบรถให้เราเลือกซื้อนะครับซึ่งราคาแค่0 Robux เองครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้สักคันนะฮะ ให้ดูเนาะนี่เห็นไหมครับ0 Robux เองนะฮะ นี่ แค่0 Robux เองนะครับไม่ใช่เกมนะไม่ใช่แม็กผมด้วยแม็กผมไม่ได้โปรแต่ว่าอันนี้ราคาค่าถูกมากนะครับ จะซื้อให้หมดเลยนะครับนี่ มีตัว รถบังคับด้วยนะ มีตัวบังคับด้วยนะครับ ตัวบังคับก็0 Robux นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะ
ดูแลฟันผมได้มากกว่าอีกนิด
ไปได้ดีเชื่อแม่
นี่ก็แค่สรุปบัตรเองครับมันถูกมากนะฮะ ซึ่งจริงๆผมซื้อไปแล้วแหละนะครับ นี่มันถูกมากนะครับรถมาเทค อะไรเนี่ยดักสกายบ้าง มีหลายคำนะครับผม
อย่าไปจับระวังสลายเดียวได้ตายร่างกายฉันร้อนแต่
สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมจะทิ้งให้นะครับใต้ล่างคลิป description เลยนะครับ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
แล้ว แบบนี้หลุดจริงๆฮะ
จากนรกเบสมีมก็ได้
มีเรื่อยรถหลายคันเลยนะครับ นี่คือสนามให้รอทดลองนะครับผมแนะนำให้เล่นตรงนี้ คนน้อยนะครับ นี่ ซึ่งผมจะเราลดคำนี้นะฮะ ไปเลย เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นเดี๋ยวผมจะไป ที่ไอ้ตรง เรียกว่ายังไงอะเป็นที่ ให้ผู้แข่งขันเขายืนแข่งกัน ให้บังคับรถนะครับซึ่งเป็นบทที่ท่านหลอดสุดท้าย ที่คนที่ชื่อที่ช่อนที่ชื่อว่าซิลสเตอร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างหนัก แบบมากๆครับ โอ้ my god โอ้พระเจ้าเงี้ยว เงี้ยว รถคันนี้ชันแรงยิ่งนัก แรงยิ่งนัก แรงสุดๆแรงสุดๆโอ้ แรงจนออกนอกสนามสุดยอดครับ แรงออกนอกสนามเลย ว้าวเงี้ยวตรงกันนั้น ซึ่งเราสามารถปิดชื่อนี้ได้ครับจริงๆเนี่ยเรา ปิดอยู่แล้วนะฮะเพื่อ ให้ทุกคนเห็นนะฮะตัวโลกแบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถปรับมุมมองได้นี่คือมุมมองแบบรถอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มุมมองคนขับนะฮะ ผมมองลบแป๊บนึงนะครับ ก็เลยมีหลายคันนะฮะ เออ ตุ่ม อดีตเป็นแบบ บอกเลยนี่ผมจะพาไปที่ครับ ต่อมานี่คือด่านสเก็ตนะครับใครที่ยัง ไม่รู้ไว้ก็คุยกับ NPC ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับผมรู้แล้วนะ แล้วในสนามนี้กันครับพี่หนอม เราข้างๆกับ ABC นะฮะ ไปเลย ไปเลยแม็กนั่นลูกพ่อ ไปเลยแม็กนั่นลูกพ่อ ตู้ โอ้โหมาเลย งาน What the โอ้โหในนี้เดี๋ยวที่เขาให้เล่นลบกลับมาเลยนะครับ ไปเลยแบ็คนั่นลูกพ่อ ป่ะเนี่ยรถอยากขับอีกฟุก เงี้ยว นะครับ มันมีระบบฟรีออโต้ด้วยนะครับถ้าเกิดแบบแอดรถกลับบ้านนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยหนุกจริงๆฉันหนุกจริงนะ เดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวฉันตัวเกิน โอ้ my god โอ้ยอย่าเลยพี่ อย่าเลยพี่นอน อย่าเลยพี่ดอก โอ้ล้านนึงเลยเหรอพี่ ล้านนึงเลยเหรอพี่ อย่าลองอะไรสไลด์ตอนนั้นนะ โอ้โหล้านนึงเลยเหรอครับพี่ สุดจริงๆเงี้ยว
ใช่ เขามี day cream night cream เซรั่ม แล้วก็ ที่ใช้ก่อนล้างหน้าคุณแล้วก็มีโทนเนอร์แล้วก็ ที่มาร์คหน้าทาตาแล้วก็ที่มาร์คหน้าที่มาร์คลง
โอ้โหล้านนึงเลยเหรอครับพี่
ตอนนี้อยู่ในลิ้นชักแหละไม่เอา
โอ้โหมาเลยฟันนี้มือมิงเอ้ยเกือบดึงเลย แง่ ถ้าผมสามารถ live stream วันนี้ได้ผมก็จะไลฟ์เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมจะไลฟ์เนี่ยผมก็จะไลฟ์ในแบบนี้แล้วกัน What ฟิสิกส์ซุปเปอร์คาดจริงๆวันอ้าวละได้เวลาถ่ายแล้ว หน้าปกสุด epic นี่คือถือว่าเป็นหน้าปก เราจะ convert รถบังคับอีกคันหนึ่งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเลือก เลือกรถอะไรดีนะ
Bad Marie Kapja.
เดี๋ยวเลือกแป๊บนึงนะโอเคยอดแล้วนะฮะ รูปนี้ เดี๋ยวจะถ่ายเทให้น้องก่อน เจออีกโนด โอเคเพื่อไปทำปกคลิปนะ นี่อันนี้รถมอนสเตอร์แบบ บิ๊กฟุต เลยแน่ๆ อุ้ยบิ๊กฟิกเลยนะครับ อุ้ย เป็นแบบรถนี้มันชันแรงยิ่งนัก ผู้ชมครับแรงมากรถคันนี้
อืม โอเคเลย
เย้แรงจริงๆว่ะ
สำอางเขา โอเคเขาบอกหวานเลยอะคุณ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตัวนี้มันเก่งกว่านี้
โอ้คุณนะ
รถเล็กและทะรถใหญ่อะไรจะนะครับผม
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมีเยอะขนาดนี้ด้วย
ดีเคงแป๊บนึงนะครับ รถคันสุดท้ายเพื่อทำเป็นปกคลิปแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะเล่นให้ได้สัก4 คันก่อนนะครับเพื่อจะลองเล่นตัวนี้
เอาไว้แบบเติมข้างในคุณนี่อันนึงเนี่ยเป็นงานอีกอันนึงเนี่ยเป็นแบบ glossy glossy หน่อยเขามีแบบภาษาให้
What? มันขับไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมจะทิ้งลิงก์ทั้งแบบลิงก์แบบมือถือแล้วก็ลิงก์แบบคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วกันนะครับ Police car นะครับ แล้วก็ เอา เช็คที่เข้าทาน แชะ เรียบร้อยนะครับ เล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมใกล้จะอัดเสร็จแล้วนะครับนี่ซึ่งวันนี้ผมจะรีบอัดไอ้นะเพราะว่า ผมอยากจะไปสักนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เงียว บาสิ บิสิกสบาคำ อยากเล่นกับ FC อะครับน้อม
สัญญานะว่าถ้า
อยากเล่นกับ FC นะครับ ลิงก์เซิร์ฟวีลิงก์คนเล่นนะฮะมีซีรีส์ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคนสามารถสร้างเซิร์ฟวีได้บนจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟวีเลยนะครับ แต่ขอเป็นฟรีแล้วกันนะฮะถ้ามันไม่ฟรีผมก็จะเล่นในเซิร์ฟรัวนะครับ โอ้โหรถชักกระตุกอย่างหนัก ผมว่ามันเป็นบ้านนี่ ต่อมาเป็นด่านทะเลทรายนะครับเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ต้องเล่น รถจูกิวนะกันนะครับนี่ โตเกียวนะรถนี้ผมเพิ่งซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ มันไม่ได้ซื้อแบบมัน ไม่ซื้อมาแต่มันค่ายังไงก็ไม่รู้สิครับ แต่ที่นี่คือผม อยากได้มากแบบนี้เท่อยู่นะ มีความแบบ Japanese
แข่งเรื่องล้มหรือเปล่า
ว้าวสุดยอดฟิสิกส์สบายข้ามจริงๆ
มันไปเองนะไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ
รู้แล้วก็ดีนะ ความหญิงเนี่ยมันเรียกสุด
ง่วงนอนก็ไม่นอนเลยไป เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
นี่ผมจะเล่นแค่นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเล่นในสนามวันนี้น่าจะดีสุดๆนะครับ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวลูกเพจจะมารับค่ะ
คือจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันมีน้อยนะครับบอกเลย มันมีเยอะมากนะครับรับรองทำคอมและมือถือนะ ส่วนมือถือเนี่ยก็ค่อนข้างบังคับง่ายนิดหน่อยแต่ตอนแรกอาจจะยากนะครับแต่ตอนหลังๆมันจะง่ายขึ้นนะฮะ
ก็ฉันเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้า
มาเลยว่าหนุกจริงๆครับ มาเลยหนุกจริงๆ เง่งเง่งเง่ง ตุ้ม
คุณรู้ได้ไงว่าฉันเป็นหวัด
หนาวก็เปิดเลย
ไม่ อาหาร
ไม่หนาวปิดลมเฉยๆเดี๋ยวไอ
ว้าว สุดยอดครับคุณผู้ชม แล้วขับดีจริงๆฮะ
อ๋อไม่ใช่
ก็เลย ก็น่าจะง่ายเดี๋ยวผมจะจบไปเร็วๆเลยดีกว่าครับ เพราะว่า ผมต้องไปตัดต่อแล้วจะ live stream ต่อแล้วกันนะฮะ ถ้าผมลง map ลงคลิปนี้แล้วนะครับผมก็จะทำ live stream ต่อเลยนะฮะ
ไม่อยากดูเลย
Shut up
โทษทีนะคะแล้วคุณหัวหน้าเนี่ยเขาแพ้อะไรเหรอคะ พอดีฉันจะจัดงานเลี้ยงนะคะจะได้เรื่องถูก ถ้าเป็นจำพวกอาหารทะเลเนี่ยก็จะเป็นกุ้งนะคะที่แพ้กันเยอะ
โอเคครับสำหรับคลิปโอเคนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราส่งสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณที่คนมาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนครับบ๊ายบายเย้
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.